สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ความขัดแย้งโลก Podcast ครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในเมืองใหญ่ที่ทันสมัยมากๆ แต่จู่ๆไฟฟ้าก็ดับมืดไปทั้งเมือง ไม่ใช่แค่บ้านเราบ้านเดียวแต่ดับพร้อมกันเป็นแสนๆหลังคาเรือน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆครับที่เมืองซานฟรานซิสโกในประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีล้ำสมัย ถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้ และเรื่องนี้สอนอะไรเราได้บ้าง แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความกระจ่างกับเรา ท่านเป็นนักวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศ ที่ติดตามปัญหาความขัดแย้งและวิกฤตการณ์ต่างๆทั่วโลกมาอย่างยาวนาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนธรรมดา ไปจนถึงคำถามสำคัญว่า นี่เป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือว่าเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง ที่เราทุกคนควรให้ความสนใจครับ อยากให้ช่วยเล่าภาพรวมให้ฟังก่อนครับว่า เหตุการณ์ไฟดับครั้งใหญ่นี้มันเกิดขึ้นที่ไหน แล้วก็เอ่อมันรุนแรงแค่ไหนครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงซานฟรานซิสโกนะคะ ก็อย่างที่หลายท่านทราบดีว่าเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีของโลกเลยทีเดียว มีบริษัทดัง ๆ มากมายเป็นเมืองที่ทุกคนมองว่าทันสมัยที่สุดเมืองหนึ่ง
ครับ
แต่เหตุการณ์นี้มันเผยให้เห็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ค่ะ จากข้อมูลที่ออกมานะคะ มีประชาชนแล้วก็ธุรกิจต่างๆ เนี่ยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้พร้อมกัน
หนึ่งแสนสามหมื่นถ้าเทียบเป็นสัดส่วนของเมืองแล้วนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ คิดง่ายๆก็คือเกือบหนึ่งในสามของเมืองทั้งเมืองต้องตกอยู่ในความมืด แล้วก็ไม่ใช่แค่ดับเป็นหย่อมๆนะคะ แต่ดับเป็นพื้นที่กว้างขวางมาก
ครับ
ทั้งย่านที่อยู่อาศัยแล้วก็ย่านธุรกิจสำคัญสำคัญด้วยค่ะ
แล้วสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้คืออะไรครับ
จุดนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าสาเหตุหลักที่ทางการรายงานเนี่ย คือเกิดเหตุเอ่อเพลิงไหม้ขึ้นที่สถานีไฟฟ้าย่อย เพียงแห่งเดียวเท่านั้นเองค่ะ
แค่จุดเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แห่งเดียวจริง
สถานีไฟฟ้าย่อยนี่มันคืออะไรพอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ๆ ได้ค่ะ นึกภาพตามง่าย ๆนะคะ มันก็เหมือนกับศูนย์ควบคุมไฟฟ้าหลักของแต่ละย่านนะคะ คือทำหน้าที่กระจายไฟฟ้าไปตามบ้านเรือนต่างๆ
อ๋อครับ
พอจุดสำคัญนี้มีปัญหา ระบบทั้งหมดก็เลยล้มตามกันไปเป็นทอดๆ เหมือนโดมิโนเลยค่ะ
พอไฟดับเป็นวงกว้างขนาดนั้น ชีวิตของผู้คนในเมืองใหญ่จะเป็นยังไงบ้างครับ คงจะวุ่นวายน่าดูเลย
วุ่นวายมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเดินทาง
ครับ
รถไฟใต้ดินบางสายต้องหยุดวิ่งทันทีเลย คนที่กำลังจะไปทำงานหรือกลับบ้านก็คือไปไหนมาไหนไม่ได้
และบนท้องถนนนะครับ
บนถนนก็ติดขัดหนักเลยค่ะ เพราะสัญญาณไฟจราจรทั่วเมืองดับหมด
นึกภาพออกเลยครับ
ค่ะ ตำรวจต้องมายืนโบกรถใต้สี่แยกใหญ่ ๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งมันก็คุมได้ยากมากค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากคือซานฟรานซิสโกเนี่ยเขามีชื่อเสียงเรื่องรถยนต์ไร้คนขับ พอเจอแบบนี้เข้าไป เทคโนโลยีที่ว่าล้ำๆนี่เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือภาพที่ชัดที่สุดเลยคำตอบก็คือ เทคโนโลยีล้ำสมัยก็ไปไม่รอดเหมือนกันค่ะ
อ้าวเหรอครับ
บริษัทรถยนต์ไร้คนขับทุกเจ้าต้องประกาศหยุดให้บริการทันที
หยุดไปเลยเหรอครับ ไม่ใช่เพราะว่าตัวรถพังใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เพราะรถพังค่ะ แต่เป็นเพราะว่ารถยนต์อัจฉริยะพวกนี้เนี่ยต้องอาศัยสัญญาณไฟจราจร แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่มันเสถียรเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พอไฟดับทุกอย่างมันก็คาดเดาไม่ได้ อันตรายเกินไป
ครับ
ก็เลยต้องหยุด นี่แสดงให้เห็นชัดเลยนะคะว่าเทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหน สุดท้ายก็ยังต้องพึ่งพาระบบพื้นฐานอย่างไฟฟ้าอยู่ดี
จริงด้วยครับ แล้วเรื่องปากท้อง เรื่องธุรกิจต่างๆล่ะครับ ได้รับผลกระทบเยอะไหมครับ
เยอะไม่แพ้กันเลยค่ะ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ต้องปิดร้านก่อนเวลา
เพราะไม่มีไฟ
ใช่ค่ะ ไม่มีไฟเครื่องคิดเงินก็ใช้ไม่ได้ แล้วที่น่าเห็นใจมากๆเลยคือ มันเป็นช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสพอดี ซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของการค้าขายเลย
โอ้เสียหายหนักเลยนะครับนั่น
ค่ะ ร้านค้าเล็กๆ นี่คือสูญเสียรายได้มหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนจะมีกลุ่มคนที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษเลยนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้
ใช่เลยค่ะ นั่นคือความจริงที่น่าเศร้าของทุกวิกฤต คนที่เดือดร้อนที่สุดคือกลุ่มเปราะบางค่ะ
เช่นใครบ้างครับ
อย่างเช่น ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่ต้องใช้อุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้ไฟฟ้าตลอดเวลา
อ๋อ ครับครับ พวกเครื่องช่วยหายใจอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ๆ ชีวิตของคนกลุ่มนี้จะลำบากแล้วก็เสี่ยงอันตรายมากขึ้นทันทีเลยค่ะ
น่าแปลกใจนะครับที่เหตุเพลิงไหม้แค่จุดเดียว ถึงกับทำให้เมืองระดับโลกล้มทั้งระบบได้ขนาดนี้ จริง ๆ แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนครับทำไมถึงได้ล้มง่ายขนาดนี้
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ พอเรามองให้ลึกลงไป จะเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่ สอง ประเด็นหลักๆ ประเด็นแรกคือ ปัญหาการพึ่งพาระบบศูนย์กลางมากเกินไป
การพึ่งพาศูนย์กลาง หมายความว่ายังไงครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ ระบบไฟฟ้าของเขาเหมือนใยแมงมุมที่มีจุดศูนย์กลางจุดเดียว
ครับ
พอจุดนั้นพัง ทั้งใยก็เสียหายไปด้วยกันหมดเลย แทนที่จะออกแบบให้แต่ละส่วนทำงานแยกจากกันได้ ถ้าส่วนหนึ่งพัง ส่วนอื่นๆ ก็ยังทำงานต่อไปได้นะคะ
เหมือนกับเอาไข่ทุกฟองใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเพราะตะกร้าหล่นก็แตกหมดเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก
และปัญหาที่สองคืออะไรครับ
ปัญหาที่ สอง ก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่มันเก่าและล้าสมัยค่ะ
เก่าขนาดนั้นเลยอะครับ
คือต้องยอมรับว่าระบบไฟฟ้าในหลายเมืองใหญ่ของสหรัฐถูกสร้างมานานหลายสิบปีแล้ว
อืม
เหมือนบ้านเก่าที่สายไฟก็เก่าตามไปด้วยนะคะ
ครับครับ
แต่ทุกวันนี้เรามีทั้งตู้เย็น แอร์ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ต้องชาร์จโทรศัพท์มือถือกันทั้งบ้าน สายไฟเก่าๆอาจจะรับภาระหนักขนาดนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา แต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน แล้วก็รอวันที่จะเกิดเรื่องขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นแบบนั้นเลย
จากเหตุการณ์ที่ซานฟรานซิสโกครั้งนี้ มีบทเรียนอะไรบ้างครับ ที่เราสามารถนำมาขบคิดได้บ้าง
มีบทเรียนสำคัญอยู่ สาม ข้อเลยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ เมืองที่ฉลาดไม่ได้แปลว่าเมืองจะแข็งแกร่งเสมอไปนะคะ
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
คือการมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนั้นดีค่ะ แต่ถ้าโครงสร้างพื้นฐานอย่างไฟฟ้า ประปา ถนนหนทางไม่แข็งแรงพอ เมื่อเกิดวิกฤต เทคโนโลยีเหล่านั้นก็อาจจะไร้ประโยชน์ไปเลย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก
บทเรียนที่สองคือ เมื่อเกิดวิกฤต คนตัวเล็กจะเจ็บก่อนเสมอ
อืม จริงครับ
ผลกระทบไม่ได้ตกอยู่กับทุกคนเท่ากัน คนที่มีฐานะดีอาจจะมีเครื่องปั่นไฟสำรอง แต่คนหาเช้ากินค่ำร้านค้าเล็กๆ และกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงอายุ คือคนที่เดือดร้อนที่สุดค่ะ
ครับ แล้วบทเรียนสุดท้ายล่ะครับ
บทเรียนสุดท้ายคือ นี่คือสัญญาณเตือนสำหรับทุกเมืองใหญ่ทั่วโลกค่ะ
ไม่ใช่แค่ที่อเมริกา
ไม่ใช่เลยค่ะ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่อเมริกา แต่เมืองใหญ่ทั่วโลกที่พึ่งพาระบบเก่าๆ และมีความซับซ้อนสูง ก็อาจจะเจอสถานการณ์คล้ายกันได้ในอนาคต หากไม่มีการเตรียมพร้อมที่ดีพอ
ฟังแบบนี้แล้วก็ทำให้เราต้องหันกลับมามองเมืองหรือชุมชนที่เราอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเราพร้อมรับมือกับเรื่องแบบนี้แค่ไหน โดยสรุปแล้วเหตุการณ์ไฟดับครั้งใหญ่ที่ซานฟรานซิสโกมีสาเหตุมาจากเพลิงไหม้สถานีไฟฟ้าย่อยเพียงจุดเดียว แต่กลับส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง เพราะโครงสร้างพื้นฐานที่เก่าและพึ่งพาศูนย์กลางมากเกินไป เรื่องนี้ได้เผยให้เห็นความเปราะบางของเมืองใหญ่ที่ทันสมัย และสะท้อนให้เห็นว่าเมื่อเกิดวิกฤต คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือกลุ่มคนที่เปราะบางในสังคมครับ ก่อนจะจากกันไปผมอยากฝากคำถามให้ทุกท่าน ได้ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับว่า หากเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นในเมืองหรือชุมชนที่เราอาศัยอยู่ ท่านคิดว่าระบบของเราจะรับมือได้ดีแค่ไหน และคนตัวเล็กตัวน้อย หรือผู้สูงอายุจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงจริงหรือไม่ หากการพูดคุยในวันนี้ทำให้ท่านได้ฉุกคิด หรือได้มุมมองใหม่ๆ ฝากรบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวสารทั่วโลกในลักษณะนี้ ก็ขอฝากให้กดติดตามช่องความขัดแย้งโลก Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ